ขึ้นเลยน้องเฟิร์น วันนี้นะเราก็มาเล่นเกม
สวนสยาม LEGO กันนะคะทุกคน
X เลยเริ่มเกมใหม่
เริ่มเกมใหม่นะทุกคน เออ ต้องกดตัวไหน
บอกร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปเลย
เฮ้ย ทีเล็กหรือเปล่าทุกคน
เอ้า
อ้าวหมู เราว่าป๋าเป็นคุณพูดได้ไหม
เขาก็กดได้ อยู่ทุกคนกลัวหมดเลย เขาค่อยๆวาง
ทีเล็กหรือเปล่า ป๊าป๊าทีเล็กหรือเปล่า โอ้
Raptor transfer เขากำลังจะ เคลื่อนย้าย raptor ไหนน้องเฟิร์นคนไหน น้องเฟิร์นคือใคร
Sorry, there's no way to get up to the raptor pen until the new generator gets unpacked and built.
แล้ว ป๊าเป็นคนไหน ป๊าลืมเปิดจอยหรือเปล่า คนนี้เหรอป๊า
Yeah, this is good coffee.
ใช่ ไหม
It almost makes up for the danger and humidity.
ใช่ป๊าป๊าไหม
We would swing it all the way for you.
ไม่ใช่ป๊าป๊าไหมเนี่ย
นี่ไงป๊าป๊ามาแล้ว
คนที่อยู่ข้างหน้าใช่ไหม
มาแล้วน้องเฟิร์นเล่นยังไง
ก็ต้องเดินไป หรือว่าป๊าลืมเปิดจอย
อืม ลองกดดูนะว่าให้เล่นได้สองคนทำไง อืม
ป๊าป๊าเปิดจอยหรือเปล่า
นี่ไงก็เปิดแล้วนะ
จริงเหรอ
แล้วทำยังไงถึงจะเล่นได้สองคน อืมน้องเฟิร์นเล่นมาก่อน เล่นตอนนี้ก่อน
Hi there, it's me, Mister D N A, and I'm here to help you.
อ่ะน้องเฟิร์นอ่ะเล่นตอนนี้ก่อนเขาบอกว่าให้น้องเฟิร์นเก็บ LEGO ให้หมด ทั้งจอเลยเก็บให้หมดเลย
How about that temperature, huh?
ฝ่ายลองหาวิธีที่เล่นได้สอง
I am so glad we got hammered.
เก็บ LEGO ให้เยอะๆก่อน
He really spared no expense.
เพื่อที่จะเอาเล โก้ไปสร้าง เก็บให้หมดเลยนี่ยิ่งเรามี LEGO เยอะเท่าไหร่ยิ่งสร้างได้เยอะ อันนี้เขาบอกว่าให้น้องเฟิร์นไปตรงนู้น ไปตรงนู้นเลย
เราจะมีคนยิงเพลินอ่ะ ต้องยิงเขาสิ
ใช่ ไปน้องเฟิร์นเดินไปตรง เดินตรงนู้นไปขนของก่อน บอกให้น้องเฟิร์นเป็นคนเคลื่อนย้าย นู่นไปตรงรถนู่นเลยไปที่รถแล้วก็กดสามเหลี่ยมนู่นรถจอดอยู่นู่น นู่น รถคันนู้นนั่นแหละขับขึ้นไปเลยขึ้นไปขับเลย กดสามเหลี่ยม
สามเหลี่ยม
อืมค่อยๆขับ เนาะ กดยกได้ไหมกดอะไรยกลงสี่เหลี่ยมมันสบาย อุ้ยอุ้ยโอ้ ไปขึ้นไปเคลื่อนย้ายเลย อืมได้เลยโก้เต็มเลย เฮ้ยอย่าชนคนสิ
มันก็ได้ lego นะ
นู่นไงไปเคลื่อนย้ายข้างบนนู้น อุ้ย ไหนกดออกหน่อยสิกดสามเหลี่ยมสิ อุ้ยพังหมดแล้วมันไปซ่อมก่อนเดินไปตรงนู้นก่อนเร็ว เขาบอกให้กดโอค้างไว้โอ้ย เขาบอกให้เดินไปตรงนั้นแล้วกดโอ หนึ่งกดโอนู้น
มันเล่นได้สองคนนะบ๊าป๋า
จึง
มันเล่นสองคนนะเอาไปนี่จอยนี้ ป๊าต้องโดนตามหนูเปล่า อันนี้ใช่ตัวป๊าป๋าไหม เอ้า ทำไมมันเนี่ย สองคนไม่ได้
เออ
ทุกคนค่ะอันนี้นะคะ เรา ก็ เกม LEGO สวนสยาม
เขาบอกให้ไปตรงนั้นไม่หรอเนี่ยวิ่งเลย
ขี่ขี่ยังไงอ่ะ อ๋อเกี่ยว
เออไปดู
ทุกคนไม่จอยนี้อ่ะ
ไม่ได้มันใช้ได้ใจเดียวนี่ผมจะได้ดูมันบ่อยต้องประมาณนี้ แล้วกดโอ นี่ไง คนนี้มีพลังชาร์จ คนนั้นไม่มี เห็นไหมแล้วก็เดินขึ้นไป
Wait, whatever you do, don't try licking the ends of the thing.
นี่ก็กด โอ เสียบเข้าไปเพราะคนนี้มี ที่ชาร์จ เห็นไหม อ่ะน้องเพลิร์นนะทำภารกิจก่อนเสียบชาร์จทุกอันเลยเดี๋ยวป๊ากำลังหาวิธี
เกือบช้า
So, do you know what we do if the raptor escapes?
Yeah, Dune says to get up somewhere high so it can't reach you and only use our weapons as a last resort.
Oh, so there's a proper plan. Huh. I was just gonna push you over to distract it and run. How does this panel work again? Ah, do I have to put in my zip code? Maybe it's my social security number.
หมดแล้ว
ยังไม่หมดเลย ข้างบนนู้นไง
หนูหนูทำหนูชาร์จหมดแล้ว
ยังเราขึ้นไปก่อน
โอ้ยหนูขึ้นไปแล้ว
นี่นี่ขึ้นไปบนบันไดข้างหลัง เดินดีๆสิ น้ำเงิน
เราก็จะมีปัญหาอยู่ที่ controller
น้ำเงินต้องเดินดีๆสิ น้ำเงินกลัวอะไร นี่ไง
จากนั้นที่หน้าจอเราจะเห็นว่ามี DualSense Wireless Controller ปรากฏ
ยังไม่เสร็จเลย เห็นไหม
ให้เราทำการ Connect
ก็หนูมันกลัว
เพื่อเชื่อมต่อ
กลัวอะไรนี่เองอันหนึ่ง
กด Yes
โอ้ไม่นะอย่าทำนะ
ในขณะที่คุณทำการเชื่อมต่อจะปรากฏหน้าจอ User มาให้เราเลือก
โอ้ไม่นะ ถ้ามันช็อตใส่ป๊าป๊าได้นะ
คุณสามารถเลื่อน controller ไปอีก
โอ้ไม่
User หนึ่ง โดยตอนนี้เราบังคับผ่าน controller สีฟ้า ที่ controller สีฟ้าจะเห็นว่ามี แอล อี ดี สองหลอดปรากฏขึ้นก็คือเป็น User สอง เราสามารถเลือกได้ว่าเราจะเพิ่ม User แบบไหน วิธีง่ายสุดก็คือเลือก Quick Play
ทำยังไงเนี่ย
การเลือก Quick Play จะไม่ต้องเซตอะไรเพิ่มเติม สามารถเล่นได้เลย
เอาแล้วนี่ทำไมไม่มา
controller สีขาว แอล อี ดี หนึ่งดวงเป็น User หนึ่ง
ทำไมอะขาดแบบหนึ่งอะ
controller สีน้ำเงินมี แอล อี ดี สองดวงเป็น User สอง เราเข้าไปดูที่เรื่องของการตั้งค่า ไปดู Bluetooth Accessory เราจะพบว่า controller สีฟ้าที่เราเพิ่มเข้าไปจะขึ้นเป็น User Grace หนึ่ง ซึ่งระบบตั้งให้โดยอัตโนมัติ มาดูการเพิ่ม User อีกวิธีหนึ่ง
อ๋อต้องมีเลโก้เยอะถึงจะไปสร้างได้
ตอนนี้ controller สีขาว มีไฟแอล อี ดี หนึ่งดวง กด พี เอส เพื่อทำการเชื่อมต่อ
อืม
controller สีน้ำเงิน
ป๊าป๊าเมื่อกี้ป๊ากดสี่เหลี่ยมผืนผ้า
อืมสี่เหลี่ยมสุดแล้ว
ใช้สีฟ้า Switch ไปอีก User หนึ่งขึ้น แอล อี ดี สองดวง กด Add User ตอนนี้เราจะเลือก Get Start หรือว่า Sign In ก็ได้ กรณีที่ไม่มีการเพิ่ม User ไว้ตั้งแต่แรกเลือก Get Start แล้วก็ไปเลือก Agree เพื่อยอมรับเงื่อนไข
อืมนี่ไง
License ต่างๆกำหนดชื่อ
เขาเจอนี่นะ
User ผมจะตั้งชื่อเป็น User สองแล้วกันนะครับ
นี่ใครอ่ะนี่ไงไว้คนข้างบนนี้เปล่า
เข้าไปดูที่การตั้งค่า
เฮ้ยเอาไปใส่อะไรอ่ะ
มันไม่เห็นที่
เมนู Bluetooth Accessory
เอาแล้วอะไรอ่ะมันคืออะไรอ่ะ
จะเห็นว่ามี controller สองตัว ตัวหนึ่งคือ User สอง
แล้วทำไมเหมือนคนนั้นเขากำลังตามหาอยู่หรือเปล่า
ตัวหนึ่งคือ Solo Play
อ้าวคนละคน
และเชื่อมต่อ
อืมเราเดินตามคนนั้นไปสิ เดินตามคนนั้นสิแล้วทำไมที่มันช็อตๆอยู่ว่าลองเดินไปคุยกับเขาดิ
สีขาว User แอล อี ดี
เขาหาอะไรอยู่หรือเปล่า
สีฟ้า User สอง
นี่คนเนี้ยเขาหาอะไรอยู่หรือเปล่านี่ นี่ไงเขาหาอะไรอยู่เนี่ย
จากนั้นถ้าเรากด พี เอส เพื่อทำการเชื่อมต่อ controller
เขาทำของหล่นวะ
เราจะเห็นว่ามีหนึ่ง User สอง User แล้ว ก็คือ Solo Play
อะไรอ่ะ
กับ User สอง เราสามารถเลือก เราเลือกที่จะใช้กับ User ใด
อ๋อนี่ป่ะ
และก็สามารถเพิ่ม User เข้าไปได้
เอ้ยมันคืออะไร
ฟังงงว่าเฮ้ยอะไรบอกว่าต้องให้คนนี้นะ
น้องพอลองเดินดูหน่อย
โอ้ยคนนั้นอ่ะเออ ไม่หาคนนั้นให้ได้
User สอง แอล อี ดี สีฟ้า User สอง จะเป็น
คน
หลังจากนั้นก็ลองกดที่
คนไม่ใช่แล้วก็มี
Accessory จะเห็นว่ามี Controller สอง กดกด P S เพื่อทำการ
ตอนเนี้ย คือ
Add User ตอนนี้เราจะเลือก Get Start หรือว่า Sign In ก็ได้ กรณีที่ไม่มีการเพิ่ม User ไว้ตั้งแต่แรกเลือก Get Start
เฮ้ยน้องเพลินกดดีๆนี่
แล้วก็ไปเลือก Agree เพื่อยอม
นี่ นี่นี่
เห็นว่า
กดอะไรเนี่ย
กำหนดชื่อ User
หัวหัวกดไปปิดเฉย
เนี่ย ไปจะลองทำ
ไม่เมื่อกี้กระเป๋าไม่ได้เปิดนะ
เข้าไปดูที่การตั้งค่า Use Accessory
ไม่เอา
จะเห็นว่ามี Controller สองตัว
เออ
User สอง
หนึ่งร้อยแปดสิบหก
และเชื่อมต่ออยู่ทั้งคู่ สีขาว User โอเค
ใส่ไปทั้งกลุ่มเลย
แอล อี ดีหนึ่งดวง สีฟ้า ผมจะตั้งชื่อเป็น User นี้เราจะเลือก Get Start หรือว่า Sign In กรณีที่ไม่มีการเพิ่ม User ตั้งแต่แรกเลือก Get Start แล้วก็ไปเลือก Agree เพื่อยอมรับเงื่อนไขและ
ของใครเนี่ย
กำหนดชื่อ User
ของมาม่า อยากได้ข้าว